ค่ะ ในเพจของธนดลเครือโสมค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้โพสต์แบบนี้ค่ะ วันนี้ปิดฤดูกาลแตกซวดซวดบันเทิงศิลป์สคริปต์อุ๋งอิ๋งปังมากขนลุกแน่นอนครับค่ะ พี่น้องเพิ่นก็ได้โพสต์แบบนี้เนาะค่ะ ก่อนจะเว้าถึงเรื่องปิดฤดูกาลก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ของยีหลาอุ๋งอิ๋งและก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ พี่น้อง ค่ะเมื่อคืนนี้มีผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดในช่องพอการใช้บ่คะในช่องการชัยลำเพลิน Official บ่คะพี่น้อง ค่ะตอนแรกอะก่อนที่จะถึงตอนไลฟ์สดของเมื่อคืนนี้เนาะค่ะก็มีหลายหลายๆช่องค่ะ ที่เพิ่นเว้าถึงเรื่องการเปิดวงของแตกซวดๆเนาะค่ะเพิ่นก็บอกว่าที่แตกซวดๆบันเทิงศิลป์ทำการแสดงเทื่อแรกก็มี เอฟ ซี เข้าไปให้กำลังใจอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน กว่าๆเนาะค่ะเพิ่นก็อยากเห็นตัวเลขว่าน่าจะถึง สองหมื่น ค่ะพี่น้องอู้แต่พอทำการแสดงอีหลีแล้วนะคะเผลอคราวเดียวขึ้นไปตั้ง สองหมื่นเจ็ดพัน นะคะพี่น้องเผลอแบบกระพริบตาบ่ได้เลยค่ะยอดท่านผู้ชมเนาะค่ะพี่น้องขึ้นปึ๊บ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 เลยค่ะ ค่ะ เริ่มม่วนตั้งแต่เปิดวงเลยเนาะค่ะเมื่อคืนนี่แตกซวดๆบันเทิงศิลป์เริ่มตั้งแต่แม่เจ้าภาพเนาะค่ะ ไปรำม่วนม่วนหน้าฮ้านตั้งแต่แรกเลยเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็มีการรำถวายค่ะ แล้วก็กล่าวเปิดงานเนาะค่ะพี่น้องกล่าวเปิดงานก็ได้หัวเราะพ่อเจ้าภาพเนาะค่ะพี่น้องพ่อเจ้าภาพก็น่าฮักขนาดค่ะ ขึ้นไปกล่าวเปิดงานเนาะค่ะเมื่อคืนนี่ก็สรุปแล้วว่าแตกซวดๆบันเทิงศิลป์นี่เพิ่นจ้างมาเพื่อที่จะฉลองเล้าไก่เนาะค่ะ เปิดเล้าไก่ใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยได้ว่าจ้างแตกซวดๆบันเทิงศิลป์มาค่ะ เมื่อคืนนี่แม้กระทั่งแดนเซอร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะแดนเซอร์ของวงนี่ก็ได้สรรหามาเป็นพิเศษเลยค่ะพี่น้องค่ะ แต่งตัวสวยงามเนาะค่ะ ทำการแสดงไปหัวเราะเจ้าของไปหัวเราะท่านผู้ชมไป จนฉี่เล็ดฉี่ราดเนาะค่ะพี่น้องตอนแรกนึกว่าแม่นเว้าเล่นไปไปมาๆแล้วแม่นของจริงค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะแดนเซอร์ของวงแตกซวดๆบันเทิงศิลป์ค่ะนักร้องก็มีมากหน้าหลายตาเนาะค่ะพี่น้องนอกนอกจากนั้นก็ยังมีเอ่อมีนักร้องมาออดิชั่นใหม่ค่ะพี่น้องมาออดิชั่นเข้าวงใหม่ค่ะเบิ่งๆแล้วอะบ่น่าจะมาออดิชั่นเป็นนักร้องค่ะพี่น้องน่าจะมาออดิชั่นเป็นตลกค่ะ ขนาดผู้เดียวนะคะพี่น้องบ่มีทีมท่านผู้ชมยังหัวเราะจนน้ำตาแตกเลยค่ะเมื่อคืนนี้มีผู้ใดบ่หัวเราะอยู่บ่คะม่วนคักเนาะค่ะตลกอะค่ะบ่เพิ่นบ่ได้บ่น่ามาออดิชั่นเป็นนักร้องค่ะเบิ่งแล้วน่าจะออดิชั่นเป็นตลกเพราะว่าขนาดผู้เดียวเนาะค่ะเอาอยู่ค่ะเอาหน้าเวทีอยู่เลยค่ะพี่น้องค่ะนอกจากนั้นก็ยังมีเพลงใหม่ของอีหล่าเนาะค่ะกลอนลำใหม่ของอีหล่าก็ได้หลุดออกมาค่ะพี่น้องค่ะได้หลุดกลอนลำใหม่ออกมาม่วนค่ะขนาดอีหล่าซ้อมแค่มื้อเดียวก็ได้มาทำการแสดงเลยเนาะค่ะค่ะก็ม่วนหลายๆคนก็อยากฟังค่ะอยากฟังอีหล่าลำหลายๆก่อนเนาะค่ะถ้าเบิ่งสคริปต์ใหม่เนาะค่ะพี่น้องสคริปต์ใหม่มื้อแลงนี่สิเป็นจั่งใดเนาะค่ะว่าจะสิม่วนขนาดใดเมื่อคืนนี้ท่านผู้ชมเนาะค่ะได้เข้าไปชมหลายขนาดนั้นจนบอสโจค่ะเพิ่นเห็นเพิ่นก็ได้เข้าอดเข้าไปที่จะกล่าวถึงบ่ได้ในเพจของเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นก็บอกให้ม่วนๆค่ะเพิ่น บอกให้วงแตกซวดๆบันเทิงศิลป์ม่วนๆค่ะพี่น้องก็ม่วนอีหลีเนาะค่ะ คนก็เข้าไปให้กำลังใจหลายค่ะค่ะพี่น้องไอ้มีหลายๆอย่างเนาะค่ะเมื่อคืนนี้ที่เฮ็ดให้อึ้งค่ะท่านผู้ชมหลายๆคนก็ได้อึ้งไปนำนอกจากม่วนแล้วยังได้อึ้งไปนำเนาะค่ะอึ้งแรกก็นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมไปให้กำลังใจในไลฟ์สดตั้ง สองหมื่นเจ็ดพัน เนาะค่ะ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าๆเต้ยลาก็ยังเหลือตั้ง สองหมื่นเอ็ดพัน นะคะพี่น้องทั้งๆที่ตอนแรกอะลดลง หมื่นแปดพัน พอเต้ยลาอีหลีเอาจริงของเต้ยลาอีหลีก็ขึ้นมา สองหมื่นเอ็ดพัน กว่าๆนะคะพี่น้องค่ะนอกจากนั้นก็มีการอ่านคะแนนเนาะค่ะพี่น้องตอนอ่านคะแนนนี่ล่ะค่ะหลายๆคนอึ้งไปเลยค่ะทุกคนก็หมานทั่วหน้าทั่วตาเนาะค่ะอีหล่าผู้เดียวก็ได้ตั้ง สองแสน กว่าคะแนนค่ะนอกจากนั้นค่ะไอ้ไอ้รางวัลข้างเคียงเนาะค่ะพี่น้องรางวัลข้างเคียงของแต่ละคนก็ได้ไอ้ทั่วทั่วทั่วหน้าค่ะแม้กระทั่งอาจารย์นักดนตรีเนาะค่ะอาจารย์นักดนตรีบอกว่าแล้วแต่จะให้อาจารย์นักดนตรีก็ได้ตั้ง สามพัน กว่าคะแนนค่ะพี่น้องเป็นตาออนซอนในน้ำใจของพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ที่มีให้กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมงานของแตกซวดๆบันเทิงศิลป์เนาะค่ะแต่ถ้าเบิ่งมื้อแลงเนาะค่ะพี่น้องว่าทีมงานมื้อแลงจะมีคนเพิ่มหรือคนลดบ่เนาะค่ะพี่น้องสิมีคนเพิ่มขึ้นบ่ค่ะนักแสดงสิเพิ่มขึ้นบ่หรือนักแสดงสิลดลงบ่เนาะค่ะพี่น้องแล้วก็แดนเซอร์สิแต่งตัวในธีมใดเนาะค่ะมื้อคืนนี่ก็เป็นตาฮักดีค่ะพี่น้องแต่ละคนหลายๆคนเนาะค่ะหลายๆคนก็ได้แปลกใจเนาะค่ะแปลกใจกับแองจี้ค่ะพี่น้องแองจี้ช่างแต่งหน้าของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะก็บ่เคยคิดว่าเพิ่นจะขึ้นไปเต้นนำเนาะค่ะบ่คิดว่าเพิ่นจะไปเป็นแดนเซอร์บ่คิดว่าเพิ่นจะแต่งตัวแบบนั้นพอแต่งตัวเข้าเป็นทีมแล้วก็เป็นตาฮักดีค่ะพี่น้องแม้กระทั่งครูหมอนอิงก็ได้ร้องเพลงเนาะค่ะได้โชว์เพลงค่ะมื้อคืนนี้ภาชนะใดใจดำก็นักร้องบ่ได้มาเนาะค่ะพี่น้องมื้อแลงนี้บ่แน่ค่ะนักร้องภาชนะใดใจดำก็อาจจะมาเนาะค่ะนักร้องหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวค่ะมื้อแล้วก็ขึ้นอันดับหนึ่งเนาะค่ะอันดับหนึ่งของ YouTube ค่ะพี่น้องค่ะก็ถ้าเบิ่งเนาะค่ะว่านักร้องเพิ่นสิมาบ่ค่ะพี่น้องมื้อคืนนี้เนาะค่ะพ่อนนท์พ่อนนท์ก็ได้ม่วนค่ะแม่พ่อนนท์แม่เจ้าภาพก็ได้ม่วนเนาะค่ะแม่น้อยค่ะค่ะทั้งเบิ่งเบื้องหลังก็ม่วนเพราะเบื้องหลังเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งเบื้องหน้าก็ม่วนทั้งเบื้องหน้าค่ะก็มีหลายๆคนมีหลายๆช่องเนาะค่ะถ่ายเบื้องหลังให้เบิ่งนำเมื่อคืนนี้คาดว่าน่าจะมีหลายๆคนเนาะค่ะที่เบิ่งไลฟ์สดแล้วอดบ่ได้ที่จะนำมาเบิ่งคลิปของแต่ละช่องอีกซึ่งหนึ่งในนั้นก็ของป้าแขกเนี่ยล่ะค่ะเพิ่นก็ปิดตรงค่อนข้างตรงเวลาเนาะค่ะเมื่อคืนนี้เพิ่นว่าห้าทุ่มก็เลยห้าทุ่มไปแค่นิดเดียวหลังจากนั้นก็นอนบ่หลับแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่ามันกำลังม่วนติดพันอยู่เนาะค่ะก็ไล่เบิ่งคลิปของแต่ละคนน่ะค่ะคลิปหลายๆคนเนาะค่ะที่เพิ่นได้ถ่ายคลิปไว้ค่ะก็มาไล่เบิ่งว่าแม่นทุกช่องเพิ่นล่ะค่ะพี่น้องกว่าจะหลับได้เนาะค่ะมื้อเช้านี้พ่อกานต์ชัยเพิ่นก็บอกว่าทีมงานกว่าจะได้นอนก็ประมาณตีหนึ่งตีสองค่ะพี่น้องอาจจะม่วนต่อเนาะค่ะม่วนต่อหลังจากปิดวงแล้วก็มานั่งคุยกันต่อสำหรับนักแสดงค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อแลงนี่ก็ถ้าลุ้นถ้าเชียร์เนาะค่ะพี่น้องถ้าเชียร์มื้อปิดวง ซึ่งวงนี้ก็มีกรณีพิเศษอีกนิดนึงนะคะพี่น้องว่าเปิดวงมื้อวานปิดวงมื้อนี้ค่ะพี่น้องเพิ่นบอกเหตุผลก็คือวงวงนี้จะบ่รับงานเนาะค่ะเปิดมื้อวานปิดมื้อนี้ค่ะพี่น้องแล้วก็หลังจากนั้นก็สิตั้งวงใหม่อาจจะตั้งวงใหม่เฉพาะกิจอาจจะเป็นเดือนละเทื่อหรืออาจจะจั่งใดเดี๋ยวค่อยฟังรายละเอียดเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่านักแสดงเนาะค่ะนักแสดงหรือแดนเซอร์ของวงนี่ก็มีอยู่หลายๆคนเนาะค่ะที่เป็นเบาหวานนะคะพี่น้องแดนเซอร์นี่ก็ต้องดูแลแน่นิดนึงค่ะเพราะว่าแดนเซอร์ต้องไปตรวจเบาหวานเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือความเป็นตาฮักเนาะค่ะความเป็นตาฮักของอีหล่าอุ๋งอิ๋งที่พาพ่อๆแม่ๆม่วนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะนี่ใกล้แฮ่งใกล้ปิดฤดูกาลมาแล้วเนาะค่ะนอกจากนั้นเมื่อคืนนี่เนาะค่ะพี่น้องเมื่อคืนนี่เพิ่นก็ยังได้โฆษณาอีกเนาะค่ะถือโปสเตอร์ของหนังคายอ้อเนาะค่ะพี่น้องนอกจากติดไว้ที่เสาแล้วก็ยังมาติดไว้ที่ตัวแดนเซอร์อีกค่ะพี่น้องทั้งเต้นแล้วก็ทั้งประชาสัมพันธ์ของหนังเรื่องคายอ้อไปนำค่ะพี่น้องไอ้ทุนแรงของพ่อโจไปได้หลายเลยค่ะพี่น้องเมื่อคืนนี้เพราะว่าคนเขาไปเบิ่งไปเชียร์กันตั้ง สองหมื่น เนาะค่ะ สองหมื่นเจ็ดพัน นะคะพี่น้องก็ได้เห็นโปสเตอร์หนังเรื่องคายอ้อไปนำหลายตั้ง สองหมื่นเจ็ดพัน นี่ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็เป็น ที่เบาใจไปอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะมีผู้ซอยประชาสัมพันธ์ค่ะพี่น้อง ค่ะแล้วก็มื้อแลงนี้เนาะค่ะมื้อแลงนี้ก็อย่าลืมอย่าพลาดก็มีหลายๆคนเข้าไปคอมเมนต์แล้วค่ะพี่น้องว่าเอาสาดไปปูไว้แล้วเออห้ามย้ายสาดข่อยเด็ดขาดค่ะบางคนก็มีคอมเมนต์เข้าไปถามเนาะค่ะไปถามในช่องธนดลเครือโสมนี่แหละค่ะว่าบัตรแข็งของแตกซวดๆบันเทิงศิลป์นี่จักบาทค่ะเพิ่นก็ได้บอกมาแล้วเนาะค่ะเพิ่นก็ได้แจ้งมาแล้วว่าบัตรก็แล้วแต่ค่ะบัตรนี่คือบ่ได้กำหนดราคาก็แล้วแต่ความพอใจที่จะให้หรือความฮักความแพงที่จะมอบให้กับนักแสดงทั้งหลายเนาะค่ะนักแสดงทุกๆคนค่ะพี่น้องค่ะอย่าลืมอย่าพลาดแท้ๆค่ะมื้อแลงนี่ถ้าผู้ใดบ่ได้เบิ่งก็ถือว่าพลาดไปเลยเนาะค่ะเพราะว่ามื้อแลงนี่เป็นการปิดฤดูกาลของวงแตกซวดๆบันเทิงศิลป์แล้วค่ะพี่น้องซึ่งหลังจากนั้นเพิ่นก็จะได้เปิดวงใหม่เนาะค่ะ ค่ะก่อนจบคลิปป้าแขกก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าแขกเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ